สวัสดีครับ ผมอิดน้องขามนะครับผมวันนี้มาแบ่งปันความรู้กันอีกแล้วกับพระพิมพ์ ของดีนอกวัด อีกหนึ่งวัดของหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ไม่ได้แค่หลวงปู่ทิมนะครับ ชุดนี้ 9 พิธี 10 พิธี ถ้าคนติดตามดีๆ หรือศึกษาดีๆเนี่ยโอ้โห <coughs> บอกเลยว่าสุดๆนะครับพระพิมพ์นี้อ่ะ มาศึกษานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์แปลกเดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นพิมพ์แปลก พิมพ์ไม่แปลก แต่เป็นโซนที่ เขาเรียกองค์นี้เขาเรียกองค์เนื้อหอม นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์หูบายศรี เป็นพิมพ์พระแท้เลยนะ เป็นพิมพ์จากวัดอ่างศิลาเลยนะเนี่ย ไม่ใช่พิมพ์พระเก๊นะ พิมพ์วัดอ่างศิลาก็เป็นนี้พิมพ์นี้เลยนะ ข้างหน้านี้เลย ขายเป็นวัดอ่างศิลาได้เลยนะครับ ถ้าเห็นข้างหน้าอย่างเดียว แต่เป็นโซนเนี่ย เนื้อมันเป็นโซนฟ้องเลยว่า อ๋อ เป็นเนื้อโซนวัดบ่อวินนะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นวัดบ่อวิน อันดับแรกดูเนื้อใช่ อันดับสองดูยันนะครับเดี๋ยวพลิกดู นี่นะครับผม พิมพ์ยันนะครับ แล้วก็ดู หมึกให้ดีนะครับ หมึกเห็นไหมครับ ดูหมึกดูตาปั๊มให้ดี หลายคนบอกเอ้าต้องสังเกตทุกอย่างนะครับผม บางครั้งพระแท้ เนื้อแท้ทุกอย่าง แต่หมึกเก๊โอ้ยหมึกเก๊เนี่ยตัวตาปั๊มเนี่ยไม่ได้หมึกเก๊ตาปั๊มเก๊อีก ผมก็โดนนะ ผมนี่โดนกันเป็นโอ้โห อันนี้เขาเรียกหลังยันนะนะ หลังยันนะ อันนี้เป็นยันมาตรฐานอีกหนึ่งยันนะครับ หลังยันนะ อันนี้ สงวนราคามีคนมาให้หลักหมื่นแล้วนะครับ แต่องค์นี้ผมไม่ได้ปล่อย เพราะว่าเป็น อันนี้องค์นี้น่าจะได้มาจาก พี่เอ็ม นักข่าวเอ็มศิลาชานะเพราะเขามีพระชุดวัดบ่อวินเยอะ อันนี้ผมขอเขาแบ่งมานานและหลายปีมาก นะซื้อที่สนามบอล แต่อันนี้ก็สุดยอดพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผม อีกพิมพ์ แต่องค์นี้มันไม่ได้มีผมเชื่อว่าไม่ได้มีองค์เดียวขั้นต่ำต้องมีทั้ง10 องค์ 20 องค์ถ้าองค์ใหญ่ๆนะเพราะว่าเปลืองเนื้อเนี่ยนะครับ ถ้า คนเล่นบ่อวินปุ๊บจับจะรู้เลยว่าเนื้อโซนนี้เป็นเนื้อโซนผงน้ำมัน เนื้อโซนนี้โอ้โห เนื้อโซนแท้ตาเปล่านะครับ นี่ นะครับ เนื้อแท้ตาเปล่า เนื้อโซนนี้เลย ดูความเก่าความอะไรนะครับ ดูกันให้ชัดๆนะ นี่นะครับ ครับดูเนื้อกัน นะผมใส่ตลับพุกไว้ผมไม่กล้าถอดนะผมกลัวมือผมเนี่ยไปแตะฝ้าแตะอะไรเนี่ยผมกลัวเสีย ผมเป็นคนห่วงพระ <laughs> เมื่อก่อนอาจจะเอาไว้อิเล็กเคขะนะครับ แต่ตอนนี้มันต้องโฟกัสหน่อย เพราะของพวกนี้เริ่มมีราคาขึ้นทุกวันนะครับราคาขึ้นนะจากเมื่อก่อนนี่เขาเรียกพระน้ำจิ้ม พระแถมเขาเรียกกันอย่างนี้นะพระแถมพระน้ำจิ้มแต่ปัจจุบันมีมูลค่าแล้วครับ ปัจจุบันมีมูลค่าและ เกียรติประวัติเขาไม่ธรรมดาพระ วัดนี้เนื้อนี้นะครับผมพระเนื้อเนี่ยพระโซนเนี่ย เขาเรียกเป็นโซนนาวาชายหาดสร้าง ป่างิ่นนาวาชายหาด พระพวกนี้เขาเยอะเขาเก็บเขาได้ไปเยอะเขาเป็นญาติกับทางวัดในอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะเขามีสายสัมพันธ์กันเยอะเพราะป๋าหินท่านสร้างพระท่านมีคุณงามความดีเยอะมากนะครับป๋าหิน เนี่ยพระชุดนี้ก็ ของดีอีกหนึ่งอย่างนะ โอ้แต่ตอนนั้นผมซื้อมาองค์นี้ก็หลาย จำไม่ได้ 4-5 พัน 6,000เนี่ยผมจำไม่ได้นะ นานมากแล้วพระโซนนี้ จำได้แม่นยำ นะเป็นของดีที่ผมถือเก็บมา นานนานนมเนจริงๆ เพราะชอบพิมพ์หูบายศรีเนี่ย นะครับ บางคนถามฉันรู้แล้วทำไมถึงมีพิมพ์พวกนี้เขาถอดมาไม่ใช่นะครับ สมัยโบราณเนี่ย เท่าที่ผมจำความได้เนี่ยเขากดพระกดอะไรเนี่ย วัดในเนี่ยเขาจะไปขอพิมพ์มาด้วย ขอยืมพิมพ์ แล้วเขาก็มากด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 กันแต่เขาจะไม่ได้ใช้หลังยันนั้นนะครับเขาจะใช้แบบนี้เลย แต่เขาก็เอายันวัดอ่างเอาอะไรมาหมดนะแต่ผลสุดท้ายมันเขาก็คืนไปวัดป่าก็มีพิมพ์วัดป่าพิมพ์วัดอ่างโอ้มีทุกพิมพ์ มีทุกวัดในวัดไหนดังท่านทำหมดถอดหมดได้นะครับแต่ถ้าองค์ไหนไม่ถอดก็ไปขอยืมพิมพ์เข้ามาเลย โอเคนะครับผมสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆศึกษากันไปร่วมกันศึกษานะครับส่วนท่านใดที่มีความรู้แล้วก็แชร์ร่วมกันแชร์ความรู้แบ่งปันกันนะครับเพราะผมบางอย่างผมก็ไม่เป็นจริงๆบางอย่างผมก็พอมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็แบ่งปันความรู้กันแต่เก็บมานานนะครับเล่นมาเป็น10 ปีเหมือนกันบ่อวินโดนเหมือนกันนะครับพูดผมไม่อายนะเพราะว่าโดนมันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ มันโดนเหมือนกันโดนส่วนใหญ่พอจะโดนเนี่ย ยันเก้มั่งแล้วถอดพิมพ์มาว่าเราไม่เคยเห็นพิมพ์นี้หรือว่ายัดวัดอย่างเงี้ยก็โดนมานะครับผม เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อๆไปกันว่าผมจะเอาอะไรเนี่ย มาให้เพื่อนๆศึกษาแล้วมาร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ